จระเข้มันมีน้ำตาไหมจริงๆอ่ะมันมีน้ำตานะมันจะน้ำตาไหลเวลาที่มันกินเหยื่อคนตอนแรกก็จะคิดว่าเฮ้ยมันสงสารเหยื่อหรือเปล่าแต่มันต้องกินใช่ไหมอ่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเป็นเพราะว่าเวลาที่มันเคี้ยวเนี่ยเส้นประสาทมันจะออกไปที่ตามันด้วยคือมันได้ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับเหยื่อเขาก็เลยมาเปรียบเทียบกับคนไงเวลาที่คนแกล้งร้องไห้อ่ะฉันเสียใจแต่จริงๆไม่แต่น้ำตาไหลออกมาอ่าเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นน้ำตาจระเข้ใช่ไหมแต่ที่น่าสนใจอย่างคือมันมีโรคโรคหนึ่งที่เรียกว่าโรคน้ำตาจระเข้เหมือนกันถ้าภาษาอังกฤษก็ตรงๆตัวเลย Crocodile Tear Syndrome ชื่อทางการแพทย์ก็คือเป็น Gustatory Lacrimation โรคนี้ก็คือมันจะเกิดจากเวลาที่เรามีอุบัติเหตุตรงเส้นประสาทตรงนี้ ปกติเส้นประสาทเวลาเราเคี้ยวมันก็จะมาที่กล้ามเนื้อตรงนี้ใช่ไหมอ่าเคี้ยว แล้วปรากฏว่าเส้นประสาทเนี้ยมันไปที่ต่อมน้ำตาเราด้วย น้ำตาเราก็จะไหล อันนี้คนที่เป็นโรคนี้ก็คือเวลาที่เคี้ยวอาหารหรือดื่มน้ำน้ำตาก็จะไหลออกมาด้วย คือก็ต้องไปหาหมอแหละถ้าเป็นก็คือมันไม่ปกติ แต่ส่วนใหญ่ก็คือมันจะเป็นหลังจากอุบัติเหตุไงบางคนก็ค่อยๆดีขึ้นเอง บางคนก็ต้องไปฉีดโบท็อกซ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือมันไม่ได้เกิดบ่อยหรอก แต่ว่าก็คือมีโรคนี้เหมือนกัน น้ำตาจระเข้คือเป็นได้ทั้งคำเปรียบเทียบนะว่าคนที่ร้องไห้แบบไม่จริงใจใช่ไหมหรือเป็นโรคโรคหนึ่งได้ด้วยเหมือนกัน